สวัสดีครับ ผมดร.วิโรจน์ กุศลมโนมัยกรรมการผู้จัดการบริษัทซูโมต้ามอเตอร์นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาคุยถึงเรื่องของ รถซูโมต้าปัจจุบันรถซูโมต้าเนี่ยเริ่มเป็นที่นิยมของคนทำงานคนใช้งานมากขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นราชการนะในกระทรวงทบวงกรม หรือ กรมการปกครองส่วนท้องถิ่นเช่นเทศบาลหรืออบต.อบจ.นะครับ ซึ่งรถเราส่วนใหญ่เอาไปใช้ในงานของเทศบาลก็คืองานสาธารณประโยชน์นะครับก็คืองานของเทศบาลก็คือเป็นการเรื่องของประปาเรื่องของไฟฟ้าเรื่องของการเก็บขยะนะเรื่องสาธารณสุขต่างๆหรือช่างซ่อมนะครับ ซึ่งจะมีประโยชน์มากเพราะว่าเราสามารถเข้าไปตามรถเราขนาดเล็กเนี่ยมันไม่ถึงเมตร50สามารถเข้าตามซอกตามซอยได้นะครับแล้วก็บริการได้ทั่วถึงนะครับโดยเฉพาะยิ่งเนี่ย ปีนี้นะครับ ซูโมต้าเนี่ยขออัปเดต news ข่าวสารนิดนึง ซูโมต้ามีรถไฟฟ้านะครับซึ่งสามารถจดทะเบียนได้นะครับใช้มอเตอร์ แบบเงียบเลยเสียงเงียบเลย มอเตอร์72โวลต์แรงดัน72โวลต์นะครับกำลัง 5,000 วัตต์หรือ5กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่ลิเธียมซึ่งอยู่ได้ถึง 3-5 ปีนะครับวิ่งได้50 กิโลเมตรนะแล้วถ้าเกิดจะ วิ่งยาวนานกว่านั้นต่อการชาร์จ1ครั้งเนี่ยก็จะมาเพิ่มแบตเอา แบตของเราก็ให้ลิเธียม72โวลต์นะครับ50 แอมป์อนะครับซึ่งวิ่งได้ประมาณ 40-50 กิโลเมตร ความเร็วก็อยู่ที่ 45-60 จะเร็วได้เท่ากับรถยนต์รุ่น eMax ของเราเลยครับอย่างรุ่น VMAX เนี่ยของรถไฟฟ้าจะเท่ากับ eMax แต่ถ้ารุ่น VCAP ก็จะได้เท่ากับ eCab เช่นกันนะครับที่เป็นรถน้ำมันนะครับ แต่ว่าข้อดีคือเสียงเงียบนะครับแล้วก็ไม่ต้องเติมน้ำมันครับ ส่วนข้อเสียคือก็ราคาจะแพงกว่า รถน้ำมันประมาณ 50,000 บาทนะครับนี่คือข้อเสีย ผลการจดทะเบียนก็เหมือนกันนะครับคล้ายๆกัน นะครับอันนี้ก็เป็นการแนะนำรถไฟฟ้า ซูโมต้าตัวใหม่ของเรา2รุ่นด้วยกันนะครับ ที่จดทะเบียนได้ ส่วนรถ รุ่นอื่นๆอย่างเช่นรุ่นเล็กสุดน้องเล็กสุดก็จะมี125 ซีซี ซึ่ง125 ซีซีของเราเนี่ย ของเจ้าอื่นบรรทุกได้แค่200โลนะครับของซูโมต้าบรรทุกได้ถึง500โลนะครับ แล้วก็ใช้กระบะไซส์ใหญ่นะครับสำหรับสินค้าที่กินที่ ใช้รุ่นนี้ได้ครับกระบะเราใหญ่ถึงกว้างเมตร20ยาวเมตร80นะครับบรรทุกได้500โลเครื่องยนต์125 ซีซีไม่มีหม้อน้ำไม่มีหม้อน้ำเพราะเครื่องยนต์มันเป็นเครื่องยนต์เปลือยนะครับ ส่วนรุ่นต่อไปก็ น้องเล็กก็เป็นน้องรองแล้วกันน้องรองก็130 cc นะครับข้อดีของน้องเล็กเนี่ยคือ125 cc ก็คือเป็นรถที่เป็น auto clutch นะครับไม่ต้องบีบคลัตช์นะครับผู้หญิงขับได้แต่ว่าตัวรถยังเป็นคล่อมอยู่นั่งคล่อมอยู่นะครับ ตัวรถเป็นทรงผู้ชายแต่เครื่องยนต์เป็นผู้หญิงนะครับส่วน130 cc อ่ะน้องรองเราเนี่ยก็เป็นรถรุ่นยอดนิยมแล้วครับ รุ่นยอดนิยมของเราเนี่ย ก็คือเป็นสมาร์ตี้130กับล็อกกี้130นะครับซึ่งสมาร์ตี้ก็คือใส่หลังคาเราก็เรียกว่าล็อกกี้หรือจะเรียกสมาร์ตี้ใส่หลังคาก็ได้นะครับซึ่งจดทะเบียนได้นะครับขอย้อนนิดนึงเมื่อกี้ตัว eMAX 125เนี่ยมีหลังคาหน้าด้วยนะครับหลังคาหน้าของรุ่นนี้เป็นสีน้ำเงินเรียกว่า Iron Man นะครับเป็นเหล็กทั้งคันนะครับ ส่วนสมาร์ตี้เนี่ยหลังคาหน้าเนี่ยก็เป็นเหล็กเช่นกันครับแต่ว่า ยังเป็นเหล็กที่มันเจาะส่วนโครงเพื่อเห็นความสวยงามของตัวสมาร์ตี้เดิมอยู่นะครับ กระบะของตัว 130 cc ก็จะเล็กกว่าตัว 125 นะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเน้น บรรทุกหนักนะครับ ส่วนตัว 125 นี่ก็จะเน้นเรื่องของได้พื้นที่เยอะนะครับแต่น้ำหนักได้เท่ากัน ตัวนี้ก็จะกระบะแค่1เมตร15ยาวก็เมตร60เองไม่ถึงเมตร80นะครับ แต่จดทะเบียนได้ก็ดีนะครับ ถังน้ำมันเนี่ยตอนนี้ก็ได้ประมาณ8ลิตรนะครับส่วนในตัว 125เนี่ยได้ถึง20ลิตรนะครับ ในรุ่นใหม่ของเรานะครับก็ทำให้มันกระทัดรัดแล้วก็สวยงามยิ่งขึ้นนะครับมีทั้งหมด4สีให้เลือกสำหรับรุ่น ล็อกกี้กับสมาร์ตี้130ก็คือเป็น สีธาตุเลยนะก็สีขาวนะครับ สีแดง นะแดงมุกแล้วก็สีเขียวมุกแล้วก็สี น้ำเงินมุกนะครับ สีเนี่ยเป็นธาตุที่ทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์นะครับ งั้นธาตุไฟก็รู้อยู่แล้วธาตุไฟเนี่ยก็ เป็นธาตุทางทิศใต้นะครับก็คือ เป็นสีแดงนะครับ ธาตุทางทิศตะวันออกนะมังกรเขียวเนี่ยก็จะเป็น สีเขียวนะครับทางทิศตะวันออกมังกรเขียวค้าขายอะไรเงี้ยใช้สีเขียวจะดีนะครับ แต่ถ้าเกิด สีน้ำเงินนะก็จะเป็นธาตุน้ำนะครับธาตุน้ำนี่ก็จะอยู่ เขาเรียกเป็นเต่าน้ำนะครับจะอยู่ทางทิศเหนือนะครับ แล้วก็ สีขาวทางทิศตะวันตกเรียกว่าเป็น เสือขาวนะครับ หรือว่า ที่ตะวันตกเนี่ย สีขาวก็ธาตุทองนะครับก็ครบ4ธาตุนะครับก็คือมีธาตุไฟธาตุน้ำ ธาตุไม้และธาตุทองนะครับ4ธาตุนะครับครบ4สีนะครับ ถ้าอยากจะให้ครบ4ธาตุก็ซื้อทั้ง4คันเลยครับ4สีไปเลยครับ <laughs> นะฮะพูดเล่นครับเราเลือกคันใดคันหนึ่งที่เป็นธาตุที่เหมาะกับเรานะครับ สำหรับรุ่นต่อไปก็คือใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงก็จะเป็นรุ่น eMax 175 นะครับ eMax 175 นี่ก็คือmodify มาจาก Transformer 175 สีเหลืองมันเป็นสีเหลืองเอกลักษณ์เลย175 ตัวนี้จะมีหม้อน้ำนะครับแล้วก็มีเกียร์ slow ต้องบอกว่าทุกรุ่นของ Sumota ไม่ว่าจะมีหม้อน้ำไม่มีหม้อน้ำเนี่ยมีเกียร์ slow ทุกรุ่นนะครับเพราะเราคำนึงถึงด้านความปลอดภัยนะครับเราสามารถใช้ได้ทุกพื้นที่ Sumota สโลแกนคือ3ล้อจอมพลังนวัตกรรมจากญี่ปุ่นนะครับจอมพลังหมายความว่าอะไร ก็คือเน้น3อย่าง เรื่องความปลอดภัยนะครับเรื่องใช้งานได้ทุกพื้นที่นะครับ แล้วก็ ทนทานแข็งแรงนะครับ3ข้อ แล้วก็จดทะเบียนได้นะครับ รุ่น Transformer ก็จะใหญ่กว้างกระบะเมตร35ยาว เมตร80นะครับ รุ่นนี้ก็จะได้1ตันเหมือนกันนะครับ เป็นหม้อน้ำนะครับ ก็เป็นรุ่นกลางแล้วกันพี่ลองก็คือ
พี่กลาง
eMax กับ eCab eMax ก็เป็นเครื่องยนต์200 cc มีหม้อน้ำมีเกียร์ slow ครบเลยและมีคอนโซลหน้าที่สวยงามนะครับ สวยงาม มี built-in น่ะมีข้างในที่แบบสวยนะครับข้างนอกเนี่ยสวยหมดแต่ข้างในเนี่ยบางงานก็จะโล่งๆมันรุ่นนี้ก็จะแบบมี cover มีอะไร ข้างในดูตกแต่งสวยงามนะครับ รุ่นนี้ก็จะมี eMax ก็จะกระบะกว้างเมตร35ยาว2เมตรแต่ถ้าเป็น eCab ก็จะมีที่นั่งเพิ่มข้างหลังแถวหนึ่งเหมือนกับ Space Cab ของรถกระบะ นะแต่กระบะก็จะ สั้นลงจาก2เมตรเหลือเมตร80นะครับตัวนี้พี่ใหญ่ละพี่ใหญ่คือ iJumbo ครับ iJumbo ของเรานี่ก็eMax eCab นี่เป็นรถยนต์ยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งครับมี Smarty Rocky กับ eMax eCab นี่รถยอดนิยมขายดีที่สุดนะครับ ในสัดส่วนขายก็ประมาณ 30-40% นะฮะสองรุ่นนี้นะครับรวมกันก็ 60% 60-70% ที่เหลืออีก 30% ก็จะเป็นรถหลายๆรุ่นนะครับ iJumbo มี2แบบด้วยกันคือ iJumbo แบบธรรมดา กับ iJumbo แบบไฮดรอลิกนะครับ iJumbo เนี่ยก็จะเป็นที่นั่ง เบาะยาวเลยชิ้นเดียวนะครับใช้เครื่องยนต์ 250 cc มีหม้อน้ำมีเกียร์ slow นะครับ แล้วก็ ตั้งแต่รุ่น200 cc 200 cc มาเราใช้เบรก3ล้อนะครับใช้เบรกโมต้าจุดแข็งของแล้วก็เรื่องความปลอดภัยก็คือเรามีการ
ซึ่งเป็น
จำกัดวงเลี้ยวมันจะไม่มีการยกล้อนะครับ เบรกสามล้อเพื่อดึงรถไม่ให้ขับมาข้างหน้านะครับ แล้วก็ระบบ เบรกระบบคัสซีระบบอะไรของเราสุดยอดอยู่แล้วครับ นะครับแข็งแรงนะครับ มีสเปคของเราเป๊ะๆเลยก็คือกระบะต้อง 1.8 ถึง 2 มิล ความหนานะถ้าเป็นคัสซีต้อง2ถึง 2.5 มิลนะมันจะมีสเปคของมัน ไม่มีการว่าลดสเปคหรือว่าไปโกงตาชั่งไม่มีครับ ตัว2 ตัว250 ซีซีเนี่ยก็จะมีแบบไฮดรอลิกยกดัมด้วยยกดัมนะครับ ยกดัมนะครับ แล้วพอ ยกดัมเสร็จเราก็มีการพัฒนาตัวยกดัมให้เป็นรถขยะนะครับ รถขยะซึ่งสามารถที่จะทำไอ้ ด้านหลังต่อเติมเป็นตู้คอนเทนเนอร์ได้นะครับ แล้วสามารถที่จะ มีโซ่ที่จะยกถังขยะที่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะ ของเทศบาลเนี่ยไม่ใช่กลมๆนะเทศบาลสี่เหลี่ยมที่มีฝาปิดเนี่ยยกขึ้นไปแล้วไปเทอยู่ บนตู้ได้นะครับพอเทเป็นตู้จนเต็มปุ๊บพอถึง ก็พอรถเต็มปุ๊บขยะเต็มปุ๊บเราก็ขับไปที่ ศูนย์รวมขยะครับ ศูนย์รวมขยะของเทศบาลแต่ละที่นะแล้วก็อย่างที่กรุงเทพก็มีหนองแขมอะไรเงี้ยใช่ไหม แล้วก็ไปเทยกดำนะครับ ประมาณนั้นนะครับ นอกจากนี้เรายังมีการต่อเติมข้างหลังเพิ่มอีกหลายหลายรูปแบบนะครับในปีนี้นะครับเพื่อบริการลูกค้ามากขึ้นก็คือ customize มากขึ้นนะครับ customize มากขึ้นมีการให้เลือกสีได้นะครับสามารถทำสีตามโลโก้ตาม สโลแกนหรือตาม color scheme ของผลิตภัณฑ์ของท่านได้เลยนะครับซึ่งปีนี้ก็มีหลายหลายเจ้าที่มาติดต่อแล้วก็มาทำเช่นบริษัทโลจิสติกทั้งหลายนะครับ นะบริษัท เบสบริษัท Shopee นะครับบริษัทแฟตเนี่ยก็กำลังคุยกันอยู่นะครับ Shopee ก็สั่งมาแล้วนะครับแล้วก็ในกลุ่มเครื่องดื่มก็จะมี บริษัทโค้กนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มอื่นๆแล้วก็มีทั้ง บริษัทเสริมสุขซึ่งทำเอสเนี่ยก็กำลังคุยกันอยู่นะครับ แล้วก็ยังมีบริษัทของ CP ในเครือ CP ที่ทำ อาหารหมาอาหารแมวก็คือ สมาร์ทฮาร์ทกับมีโอนะครับ ซึ่งเขามีทำหลายผลิตภัณฑ์นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทใหญ่มากนะครับทุนจดทะเบียน 2,000 กว่าล้านนะครับแล้วก็มีน้ำมันพืชนะครับองุ่นนะครับ ก็เป็นบริษัทมหาชนนะครับ ซึ่งก็เป็นบริษัทใหญ่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีเทศบาลหลายๆจังหวัดนะที่เชียงใหม่ที่ทางอีสานนะครับ ทางใต้นะครับแล้วก็มีสวน ที่ซื้อไอจัมโบ้ไปส่วนใหญ่เป็นทางใต้ที่เป็นงานเกษตรนะครับงานสวนปาล์มสวนยางต่างๆเนี่ยนะครับ พวกนี้จะใช้ไอจัมโบ้เป็นหลักเพราะว่าใช้งานหนักแล้วก็มีการยกดำนะครับอาจจะไปขนดินขนทรายด้วยนะครับ เพื่อไปทำการเพาะปลูกนะครับ นี่เป็นทั้งหมดทั้งปวงของ Sumota